โย่มาเจอกันอีกแล้วครับอันนี้ขี้หูเปียกแฉะครับ ว่าแล้วเริ่มกันเลย ซิง เราค่อยๆเอาอันใหญ่แซะไปนิดๆทีละนิดนะครับ ไม่ เดี๋ยวก่อน ขอขยับโอ้ตายขอโทษ โอเค เห็นแล้วเห็นตอนแซะแล้วนะ โอ้ แซะแล้วงัดครับเบาๆเพราะว่าหูลูกค้าคนนี้ โคตรบางอ่ะ โอ้แม่ โอ้แม่ หูก่อนหน้านี้กับคุณหมออ่ะ แคะไปม้วนอย่างดีอ่ะ เสร็จพอจะดึงอ่ะแม่งมันม้วนแบบเหมือนสปริงอ่ะแล้วแม่งลูดกลับไปแล้วก็ไปติดอยู่ในแก้วหูอ่ะ ต้องแช่น้ำยาอีก10 นาทีอ่ะแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรดี แช่น้ำยาทิ้งไว้10 นาทีละลายขี้หูเพื่อให้มันคลายตัวแล้วก็ดึงออกมาโห ยาวเหยียดเลยเหมือนสปริง ตอนไม่บันทึกเทปอ่ะออกง่ายออกได้พอบันทึกเทปปุ๊บ เสียฟอร์มเลยอ่ะกลายเป็นงานยากไปเลย อีกนิดเดียวครับผมกะว่า จะไม่ต้องใช้ครีมคีบเพราะว่ากะว่าจะดึงเขาออกมาทีเดียวหมด หลุดละตอนนี้จะใช้ครีมละ แช่แดง ใหญ่ดีไหม ฉึบ แต่มัน ดันไม่อันเนี้ยดันไม่ออกอ่ะมีอันนี้อยู่นิดนึงอ่ะ งัดงัด งัด โอ้ทีมเชียงรายจะเปิดบ้านวันที่5 กันยาเนี้ยเจอกับสมุทรปราการ ไม่รู้จะให้คนเข้าไปดูหรือเปล่า ส่วนที่จะเตะไอ้บอลถ้วยการกุศลที่เตะก่อนลีกเปิดนั่น ไม่รู้ว่ากำหนดหรือยังจะต้องเตะกับ BG อ่ะ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะโม้ก่อนเกมยังไงดีเนี่ย จะบอกว่าโม้มันจะโม้ได้ไงเรารู้แต่ว่าทีมเราซ้อมยังไงแต่ทีมอื่นผมไปนั่งดูก็มันก็ไม่มี ภาพที่ตอนซ้อมออกมาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างละ อัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปเต็มๆแน่นๆโอ้ลูกค้ามาอีก ไม่ได้แจ้งนัดหมายเดี๋ยวเราก็จะชี้ไปที่เก้าอี้ เชิญนั่งร้อนๆข้างนอกนั่งฆ่าเชื้อก่อน <laughs> โอ้ยตรงนั้นน่ะแอร์เป่าออกมาไม่ต้องห่วงเลยโคตรร้อนใช่ไหม
แน่นอนครับ
ตอนแรกเราไม่รู้ไงถ้ารู้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนมาตั้งแอร์ตรงนี้แล้วไอ้นั่นไปไว้ข้างหน้า
พี่ต้องให้
แล้วก็ล่นอีบ้านเข้ามาไงเราไม่เคยคิดเรื่องพวกนั้นไง
เอาข้างหลังชนกระจกให้มันเย็นหน่อย ที่นั่งโต๊ะหินอ่อนเนี่ยครับเก้าอี้หินอ่อนนะ
ใช่
พี่เอาของไปวางตรงนั้นไง ให้ลูกค้านั่งหันหน้าออกคนนู้น
โอเคโอเค ถ้าเอาเก้าอี้ไม้มาตั้งเนี่ยฝนมันสาด
ก็ตอน มันตกก็แล้วไปไงครับ
โอเคโอเค เข้าใจละ
เผื่อมันจะเย็นข้างกระจกบ้าง
โอเคโอเค
ตรงนั้นโอ้โคตรร้อนเลยครับ <laughs> ว่านอนสอนง่ายเนาะลูกค้า
ใช่ใช่เฮ้ยมันมีเด็กใหม่มาเว้ย
ลูกค้าอีกแล้วลูกค้าใหม่อีกแล้ว
ไม่ใช่ น่าจะเป็นญาติมันนั่นแหละ
จัดอุณหภูมิก่อนเข้าครับ
นี่มันไอเอะโอ้โหพวกนี้มันถึงก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไหมก็ จะว่าเสี่ยงก็ว่าเสี่ยงจะว่าไม่เสี่ยงก็ไม่เสี่ยงเพราะเมียเป็นพยาบาลน่ะโอ้แต่เมียมันไม่ทำงานโรงพยาบาลแล้วอ่ะ พอมันได้อะไรไม่รู้ปุ๊บมันก็
ออก
เลิกทำเลยอ่ะ ลาออกมาเลยอ่ะพอมันเขาเรียกได้บำนาญบำเหน็จอะไรที่จะครบตัวทำกี่ปีกี่ปี
อ๋อ
โอ้ยแต่แล้วยังมีอีก พลาดไปได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้มองไม่เห็นอ่ะออกมาแล้วเห็นไหม น้ำยาละลายขี้หูยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยเจ๋งๆละลายกันของจริงเลย โอ้เจ๋ง
ยี่ห้อใหม่แล้ว
ๆก็ยี่ห้อเก่าแหละ เรากำลังจะขอให้มันมาเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย เพราะว่าไอ้ลูกชิ้นโวยวายของเพื่อนเราก็ไม่จ่ายเงินสักทีเพราะว่าเพื่อนแม่งก็ จะชิบหายขายตัวแล้วอยู่แม่สาย ไม่มีนักท่องเที่ยวไปเลยแล้วลูกชิ้นโวยวายจะขายกันยังไง ชื่อแม่งก็บอกแล้วลูกชิ้นโวยวายแม่งได้แต่โวยวายอยู่นั่นนะมึง ภาษี เสียเต็มที่ ใช่ใช่เราเอาของไปวางไม่ใช่เมื่อเช้าเนี่ยเราทำไอ้นั่นอยู่ไง แล้วเราเป็นคนหนึ่งเลยพอทำอะไรแล้วเรา ไม่ค่อยเก็บอะแล้วเราก็โดนเมียด่า เราก็บอกเมียว่า เจอกันไม่ว่าตอนเช้าไม่ว่าตอนไหนอย่าทำหน้างำได้ไหมอย่าบ่นได้ไหม
ต้องบ่นไว้ก่อนครับ บ่นแล้วโลกจะสดใสพี่ไม่บ่นนี่จะ ไม่สนุก
<laughs> เอ้าตัวเองก็โดนเมียบ่นเหรอ
แน่นอนครับ
อ๋อทำเป็นเรื่องปกติเลย
เป็นเรื่องปกติ
นี่แสดงว่ามันต้องคิดอย่างเดียวกับเมียเขาแน่ มันบอกว่าใครกินนมกูเป็นลูกกูหมดอ่ะ นี่ไง ตอนนี้เรากำลัง พิลี้พิไลตรงขอบแก้วหูอยู่นะครับ ออกแล้ว yes โอเค โอเค เยี่ยม ว้าวสุดยอดครับ มา ขออีกครั้งหนึ่ง เอ้าดันมีเศษผมนิดนึงไปติดโอเค น่าจะหมดละ ข้างในไม่มีตรงกลางไม่มีตรงโคนไม่มี ไม่มีขี้หูละ โย่จบครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน ข้างนี้จบแล้ว โยกลับมาเจอกันอีกข้างหนึ่งแซว เราก็จะทำการแซะ อุ๊ยข้างนี้ไม่แฉะเท่าไหร่แต่ก็ยังแฉะอยู่ ก็นิดเดียวเอง แต่มันมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้อีกอันหนึ่งไว้ อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย แฉะแฉะ เห็นไหม แซะเข้าไปแล้วงัดแซะเข้าไปแล้วงัด แซะเข้าไปแล้วงัดแซะเข้าไปแล้วงัด เอา แซะแล้วงัดแซะแล้วงัด อ้าว นี่ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เจ ก็แซะแล้วงัดไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ไปไปมาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอบบนโอ้นี่หลุดออกมาแบบง่ายดายนะครับ ตรงนี้ก็หลุดมาแล้วเห็นไหมแซะอย่างเดียว แซะแล้วงัดวางให้มันแนบไปกับไอ้ผนังหูอ่ะ เฮ้ยฝนตกเปล่าวะอย่าเพิ่งตกนะเพราะผ้ากูยังไม่ได้เก็บเลยผ้าแห้งแล้วมั้ง น่าจะแห้งแล้ว แบบ เพราะว่าตอนนี้ซักผ้าทุกผืนเลยอะ แล้วก็ไม่ยอมเอาผ้าปกติเมื่อก่อนเนี่ยเอาผ้ามากองรวมกันหมดแล้วรอซักทีเดียวใช่ไหม ตั้งแต่มีโควิดมาก็เลยแบบไม่อยากเอาผ้าเก็บไว้ในห้องอ่ะ โอ้โหหนึ่งก็พยายามเปิดประตูระบายลมระบายอากาศฉีด อะไรนะแอลกอฮอล์ ฉีด เขาเรียกอะไรวะเดตตอ ไม่รู้มันฆ่าเชื้อได้ป่ะแต่ว่าเราพอทำแล้วรู้สึกสบายใจมากเลย อยากหยุดงานเมียก็ไม่ให้หยุดเมียบอกว่าถ้าหยุดงานไปแล้วแล้วโควิดหายกลับมาลูกค้าไม่มีเราก็อดตายกันสิ เราก็เลยเงียบ ไม่เป็นไรเราก็ มันก็มีคนบอกเชื่อไหมมันบอกว่า คนจะตายเนี่ยแม่งถึงที่ตายยังไงก็ตาย โอ้โหเด็กแม่งกุ้มใจเลยเห็นป่ะ เด็กจะกุ้มใจอะไรอ่ะ ออกไหมออกไหม ออกเรียบร้อยครับ จบตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำยาแล้วนะครับ ยี่ห้อที่เราชื่นชมเนี่ยแหละครับ ถ้าเขามาเป็นสปอนเซอร์เมื่อไหร่เราจะยิ่งชื่นชมเลยครับแต่เรายังติดต่อเขาไม่ได้นะครับ ไม่มี ไม่มีแล้วอันนี้ก็ไม่มีอันนั้นก็ไม่มี เห็นแก้วหูไหมน่าจะเห็นอยู่นะ นี่ไงเพิ่มแสงเพิ่มแสง รูหูมันเข้าข่ายเล็กนะครับเนี่ยนี่ไงขี้หูออกมาละ เขี่ยออกมาเลย งัด ถูถูโอ้ถูเลยโดนน้ำยาเสร็จละลายหมดอะโอเคหลุดออกมาละ หลุดไปละ เคาะทิ้งเลยจบ อีมดบ้านี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยพูดถึงมดเนี่ย กัดที่ไหนไม่กัด มีตั้งหลายที่กัดเมื่อก่อนเป็นเด็กอะโดนกัดที่ตรงนั้นนะโหโคตรเจ็บเลยน้องน้อยอะ แค้นใจมากทำอะไรก็ไม่ได้บวมแดงอยู่อย่างนั้นอะ ตอนเป็นเด็กอะจำได้ตั้งแต่เดี๋ยวเนี้ย ตอนหลังก็เจอมดไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็เลยจะบี้ไว้ก่อน บางทีลูกกับเมียบอกเอ้ยมันทำอะไรให้ ป้องกันไว้ก่อน มันไม่เคยโดน <laughs> ถ้ามันโดนกัดไอ้ตรงนั้นแล้วมันจะเข้าใจ โหจะไปเจอมดแบบอเมริกาใต้ตัวเท่าหัวแม่มือนี่ถ้าจะตกใจกันน่าดูเนาะ เอาละเอาละเอาละ ไหนดูซิใช่ไหม โวโย yes ไม่มีละไม่มีละ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงที่ขี้หูเปียกแฉะแล้วก็ดูกันง่ายๆสบายๆเพลินๆนะครับ แต่เราจะไม่เน้นลีลามากอะไรเพราะว่าลูกค้ามารอข้างนอกแล้วก็ หูคุณลูกค้านี่ก็โคตรบาง ก็ทำมันเล็กหน่อยพยายามอยากให้เห็นแก้วหู ฝนจะเพิ่งตกนะฉันตากผ้าเอาไว้นะ แล้วมันเสียงอะไรวะ ตัวเองได้ยินไหม
ได้ยินนะ
ตัดหญ้าเหรอ ตัดหญ้ามันก็ต้องต่อเนื่องสิวะ
ไม่ตกครับยังไม่ตก
เดี๋ยวนะขออีก 2-3 ทีข้างในน่าจะแห้งละ เดี๋ยวเราทำอันเล็กหน่อยเราจะได้ปั่นที่แก้วหูกัน ทำอันนี้เราจะทำเรียวเล็กบีบตรงนี้ให้แน่นๆโห อันนี้ลึกไม่ถึงนิ้วครึ่งอะครับ ทำยาวขนาดนี้ยังไงก็ทิ่มโดนแน่นอนอ่ะ ตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้สุดครับ สุดแล้วครับ โอเค ถ้าใคร เคยมีความรู้สึกตอนโดนคนอื่นปั่น ที่ขอบแก้วหู และโดนแก้วหูเสียงดังการนวดเบาๆก็จะรู้สึกฟินมากๆโดยตัวผมเองผมก็เริ่มจะฟินแล้วแล้วก็เริ่มง่วงแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าอ๋อเดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูรวมๆยกมาได้อยู่มั้งเพราะว่ามันเหนียวแล้วนี่ เอ้า ยกไม่ได้เว้ย งั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน ยกขึ้นมา กดลงมา เห็นไหมเห็นไหม เปลี่ยนโฟกัสก่อนนี่ไงขี้หู ซ้ายขวาหน้าหลังปุ๊บเต็มไปหมดโอเคจบนะ บาย